สวสวัสดีครับ อ่า พบกับนายเบสคนเดิมนะครับ วันนี้ผมก็จะมา ตีบ้านครับ ผมใช้ยักษ์ ยี่สิบสี่ ตัว wizard level สามสิบแปด ธนู ยี่สิบหก barbarian สองแล้ว เอ่อ wall breaker ห้าตัวนะครับ เอาละผมจะไปตีกันปะอืม บ้านนี้น้ำม่วงน้อยไปนะครับ ตอนนี้ผมกำลังเน้นที่น้ำม่วงเพื่อเอาไปอัพตัวต่างๆนะครับ พอดีผมเพิ่งขึ้นบ้านเจ็ด ตัวเลยไม่ค่อยได้อัพ พอดีไปบ้านแม่มานะครับ ก็ไม่ค่อยได้เล่นเท่าไหร่ เพราะโทรศัพท์อยู่ที่บ้านนี้นะครับ <laughs> ไม่ได้เอาไป โอ้ย บ้านหายากจริง เงินเยอะๆน่ะ ผมจะเอาสักสองแสนแสนเก้าอะไรพวกเนี้ยนะครับ แสนหนึ่งเห็นท่าไม่คุ้มเท่าไหร่นะครับ เออ บ้านดีๆไม่เห็นมีให้ตีเลย
ท่านเจ้าขา ท่านเป็นอย่างไรบ้างเจ้าคะ
อืม จุ๊จู
ยาของคุณพี่เติม
ไม่เจอสักที
ช่างวิเศษเหลือเกินไม่เอียน ฉันกินแล้วฉันรู้สึกสบายเนื้อสบายตัว
บ้านนี้ก็ใหญ่ไป ตีไม่ได้หรอก
พี่ยังไม่รู้เหรอเจ้าคะ
ตังน้อย น้ำม่วงน้อย สมัยนี้มันหาบ้านตียากจริงๆนะครับ มีแต่บ้านจนๆทั้งนั้นเลย อันนี้ก็น่าสนใจอยู่เนาะ แต่น้ำม่วงน้อยไปครับ หมดเลย โอ้ บ้านนี้ดังน้อยแต่น้ำม่วงเยอะ ผมไม่เอา ผมจะเอาทั้งสองอย่างเยอะๆนะครับ ไม่เอา บ้านนี้น้ำม่วงน้อยมาก ไม่รู้ว่าไปทำอะไรหมดนะครับ อืม ไปเรื่อยๆ ทำไมมันไม่เจอสักทีเนี่ย อุ้ย คลิปเข้าไปสองนาทีกว่าแล้ว อืม บ้านเก่งๆแต่ก็จนนะครับ
คุณรู้สึกว่าบอกว่า
บ้านโหดๆผมไม่เจอเลย
ถ้าถูกจับได้ขึ้นมา
อ่า
ถึงเราจะว่า
อันนี้ล่ะ นี่ครับ คือเป้าหมายของเรา บ้านล้าง โอเค ปล่อยวอลเบเกอร์ไปก่อน โอเค ปล่อยยักษ์เข้าไปเลยครับ อ่ น้ำด้วย นะครับ แล้วก็ค่อยใช้น้ำยาฮิวนะครับ ปล่อยวิสาดไปตัวหนึ่งไป ปล่อยน้ำยาฮิว ปล่อยกินไปครับ โอเคตามด้วยนี่ครับวิสาดตรงนี้ธนู ธนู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  เอาละ โอ้ยลืมปล่อยน้ำยาฮิวเลย เอาละตอนนี้ยักษ์ก็เริ่มเข้าไปข้างในแล้วนะครับ โอ้ยน้ำยาฮิว ยักษ์จะตายหมดโดนการโจมตีเป็นกลุ่มเข้าไปครับ ไม่รู้จะแตกไหมไม่แตกนะครับ ผมว่าไม่แตกเจอวิสาเข้าไปก็ หายักษ์ผมตายเป็นกลุ่มเลยครับ โอเคมีหวังเลยโอ้ยป้อมธนูมาหลอยตรงเนี้ย โห โอเค จะได้ไหมเนี่ย ไม่ได้มั้ง ขอให้ได้เถอะอู้ ได้ครับน่าจะได้ ขอร้อยเปอร์เซ็นต์โอ้ย น่าจะได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ได้ครับ สำหรับบ้านล้างหลังนี้นะครับโอ้โห ภูมิใจมากตีบ้านแปะแตก แต่บ้านแปะนี้มันน่าจะอ่อนหน่อยนะคะ โอเค ไปเรื่อยๆตีให้ไว้สิน่าจะแตกนะครับ แตกครับยังไงก็แตก
ข้าสงสัยว่าจะข้าเราจะเป็นหลายคนหลาย
โอเค โอเคเรียบร้อยครับสำหรับ การตีอย่างนี้ครับ ได้ถ้วยสามสิบเอ็ดได้น้ำดำมาตั้งสี่ร้อยนะครับ อ้าวถ้วยผม ขึ้นเป็นนี้แล้วครับโอ้ได้โบนัสทีมหมื่นหนึ่งเลย โอเค โอเคนะครับก็ ตัวที่ผมจะผลิตนะครับก็มี ยักษ์เอาไปเจ็ดเออ ต้องผลิตตัวนี้ก่อน แบบหนึ่งหนึ่งสอง หนึ่งสองหนึ่ง สองสามสี่ห้าหกเจ็ดเจ็ด สามสี่ห้าหกเจ็ด สิบสี่หนึ่งสองสี่ห้าหก โอเค ก็หนึ่งสอง หนึ่งสองสาม
คุณท่านเจ้าขา
หนึ่งสอง
สายแล้วนะเจ้าคะ
สาม
ท่านจะลาลงท้องไหนเพคะ
นี่อีก โอเคต่อไปก็ผลิตทหาร
คุณท่านเจ้าคะ
หนึ่งสองสาม หนึ่ง
สร้อยแม่อยู่ไม่ ไม่ต้องกวนใจฉันนะ
เจ็ดบวกสิบสี่ ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด
หา
ยี่สิบสอง ขาดตัวหนึ่ง ขาดตัวหนึ่ง ไม่เป็นไรครับ ก็ ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ